สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ได้ไปเชียร์ลูกสาวเล่นกีฬาฟุตบอลเนาะพี่น้อง หลังจากไปเชียร์ลูกสาวเล่นกีฬาฟุตบอลแล้วแล้วลูกเอาดอกกุหลาบมาให้บอกว่าหมู่เอามาให้ แม่นี่สตันไป3 วิพี่น้องก็เอา ลูกสาวฉันอนุบาลสามมีผู้ชายเอาดอกกุหลาบมาให้ สถานการณ์ตอนนั้นบ่ฮู้ว่าสิหัวเราะหรือว่าร้องไห้ดีพี่น้อง เออเนาะเด็กน้อยเขาไวอีหลีแหมพี่น้องแบบว่า เนาะน่ะพ่อแม่ก็น่าสิสนับสนุนนำแหละเออบ่สนับสนุนก็คงบ่ได้ดอกกุหลาบมากุหลาบห่อมาอย่างดีเด้อพี่น้อง ดอกหนึ่ง แต่ว่าหน้าผู้เป็นพ่อนี่เครียด <laughs> เครียด เครียดยิ่งกว่าผู้เป็นแม่ ผู้เป็นแม่แค่สตันพ่อนี่เครียดเลยพี่น้องเออได้แซวเพิ่นว่าควรหัวเราะหรือร้องไห้เพิ่นว่าร้องไห้เพิ่นว่า <laughs> ตลก เด็กน้อยอนุบาลสามรู้จักวาเลนไทน์พี่น้องเอ้ยจะแม่น ไปไหน อ๋อ ไปต่อประกันรถพี่น้อง ไปต่อประกันรถมอเตอร์ไซค์มันประกันรถมอเตอร์ไซค์แล้ว โอ้ยบ่มีความสิเว้าบ่มีคำสิว่า แต่ก็ม่วนดีพี่น้องม่วนดี เด็กน้อยเล่นฟุตบอล กองเชียร์เชียร์คอแตกเลย โดยเฉพาะข่อยคนแรกนี่คอแตกเลยพี่น้อง เออฮ้องอยู่นั่นล่ะฮ้องจนว่า <coughs> กรรมการปวดหัว <laughs> ฮ้องเสียงดังกว่าหมู่บัดแฮ่งลูกเจ้าของลงเตะเนาะพี่น้องเอ้ยฮ้องพอสิตายพู้นล่ะจักว่าผู้ใดเป็นคือกันกับข่อยแหน่โอ้ยตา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 ยหันกีฬาหลายมื้อนี่ข่อยว่ามื้อหลังๆมาคงสิเสียง เฮ้ย วาเลนไทน์เฮาผู้ใหญ่บ่ทันได้กระเตื้องเลย เขาผู้เป็นผู้น้อย อันซื้อดอกกุหลาบสู่กันแล้วบัดนี้ผู้หนึ่งก็เอาแหวนมาให้ลูกสาวข่อย มาใส่นิ้วต่อหน้าข่อยทั้งสองคนเลยความอึดอัดใจโคตรสูง แต่ก็เข้าใจว่า เออ เขาเป็นแค่เด็กน้อย <laughs> แต่ในจิตใจลึกๆ มันบ่อยากสิยอมรับพี่น้อง มันบ่อยากสิยอมรับ เข้าใจหัวอกพ่อแม่ของเฮาเลย <laughs> มันยอมรับบ่ได้อีหลี มันยอมรับบ่ได้อีหลี แล้วก็แบบว่าเพื่อนๆในกลุ่มเพิ่นเนาะเพิ่นว่า อันนิกกี้เป็นแฟนกับคนนี้ คนนี้เป็นแฟนกับนิกกี้ โอ้ น้ำตาสิหลั่ง น้ำตาจะตกใน เฮาก็เลยบอกว่า อ๋อ ไม่ใช่แฟนหรอกลูก เป็นเพื่อนกันเฉยๆ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ เด็กน้อยเพิ่นว่า โอ้ ตาย ข้อยปวดหัว คือทรงสิไข้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิต้องไปได้ไปกินยาแก้ไข้ก่อน